โดยเฉพาะสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพุทธบุตร ได้มาไปฟังสวดพระอภิธรรมอะไรต่างๆอย่างนี้จ้ะ ตอนถ้อยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกเก็บรักษาเป็นภาษาบาลีแล้วพระท่านนี่นะจ๊ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ
กุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสล อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวต
อนุโมทนาบุญสาธุสาธุ
วิชาธรรมกายในดินแดนแห่งนี้ เพื่อสนองงานพระพุทธศาสนา บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่กำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา สนับสนุนงานพระศาสนาเรื่อยมา แต่เนื้อ ของลูกและของคุณแม่ ของครูบาอาจารย์ได้ชี้นำชี้ทาง ให้ไปในภพภูมิที่ปรารถนา ตั้งใจให้ดีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสั
มาจาก คือโยมอธิษฐานอยากให้แม่ต้องเสียไปโดดเดี่ยวไม่มีใครลูกปรากฏว่าลูกอยู่ล้อมรอบแล้วน้องสะใภ้น้องชายก็พูดแต่เรื่องบุญที่แกทำอะไรไว้
ดีดี
ที่ทำบุญอะไรไว้
แกก็สวดธรรมจักรประจำอยู่แล้ว
ไปเปิดฟังค่ะกระสวดไม่ไหวค่ะ
อ๋อ หมายความว่าก่อนหน้านี้